โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และเราก็อยู่กับการพยากรณ์วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับราศีตุลและราศีพิจิกกันแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่ใช่ราศีนี้ก็มีคลิปอื่นที่อยู่ใน playlist นะครับ ลองไปหาของราศีตัวเองดู แล้วก็สำหรับคนที่เป็นราศีตุลและราศีพิจิกที่จะมาฟังในคลิปนี้นั้น ก็อยากจะให้ไปดูคลิปที่เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดที่เป็นคลิปอันแรกสุดก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ในช่วงนี้ว่าในการไอคลิปพยากรณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันก็มีแบ่งเป็นช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนด้วยเช่นเดียวกัน เราก็จะได้รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นอยู่ภายนอก เกิดขึ้นเป็นเรื่องรอบๆตัวเรา และมันจะมาเกิดกับเรื่องอะไรของเรา เราค่อยมาดูกันในคลิปนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในคลิปนั้นเราก็จะไม่ได้พูดถึงเนาะ เรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเฉพาะตัวเฉพาะตนกับคนที่เกิดในราศีตุลกับคนที่เกิดราศีพิจิก ว่าจะต้องเจอเจออะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดราศีตุลกันก่อนเนาะ คนที่เกิดราศีตุลนั้นเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตัวเองดีกว่า ด้วยความที่ว่าคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ราศีที่ได้รับอิทธิพลจากจตุสไดไปเต็มๆ เพราะว่าเมื่อมันมีเหตุการณ์ที่ดาวทำมุมเป็นจตุสไดเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ทั้งสี่ราศีที่เป็นกิ่งในจตุสไดนั้นมีความเชื่อมโยงกัน เราดูสามเหลี่ยม เอ้ยไม่ใช่ เราดูสี่เหลี่ยมสีเขียวที่ปรากฏอยู่นะครับ ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีมังกร มีความเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้จะได้รับอิทธิพลจากจตุสไดไปเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจตุสไดมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีล่ะ มันอยู่ที่ว่าดาวที่อยู่ในจตุสไดนั้นดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับ สิ่งที่พยากรณ์เมื่อมีจตุสไดเกิดขึ้นถึงตัวเต็มๆนั้นก็คือตัวเรา งานของเรา คนรักของเรา และคนรอบข้างของเรา จะเข้ามาเชื่อมโยงกันมีความอีลุงตุงนางเป็นเรื่องเดียวกันอย่างที่แยกกันไม่ได้ บางคนที่ไม่เคยมี จตุสไดเนี่ยก็จะไม่ค่อยชินกับเรื่องราวแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่า จริงๆแล้วแม้ว่าคนรักจะเข้ามามีอิทธิพลต่อเรา แต่ไม่ได้ทำให้เรา มีส่วนได้ส่วนเสียแบบตรงๆตามไป เช่น สมมุติมีดบาดแฟน มันก็ไม่ได้ทำให้เราเจ็บ แต่ทำให้เราเกิดความสงสารมันเป็นคนละความรู้สึก แต่เมื่อมันมีจตุสไดนั้นมันทำให้ ผลที่ได้รับเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกัน เช่น แฟนทำกระเป๋าตังหาย มันก็เลยทำให้เราต้องเสียเงิน แฟนก็เสียเงินแล้วเพราะกระเป๋าตังหาย เราก็ดันต้องเสียเงินไปเพราะว่าเราต้องไปเลี้ยงแฟนตาม เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้เป็นเรื่องเดียวกัน คราวนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือที่แย่ อย่างที่บอกไปว่าต้องมาดูดาวที่อยู่ในจตุสได ก็คือ ศุกร์เสาร์ เกตและมฤตยู เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับความพลัดพรากสูญเสีย ความโศกเศร้า เป็น ความทุกข์ คือมันเป็นสิ่งไม่ดีแหละ แต่มันเกิดขึ้นในเชิงของจิตใจ ซึ่ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นในเชิงของจิตใจเนี่ย เวลามันทำร้ายเราแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด แล้วค่อยทำให้เรื่องราวภายนอกนั้น มันแย่ตามไปจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรานั้น สามารถจัดการกับเรื่องราวที่อยู่ภายในจิตใจ ได้ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไป มันก็จะทำให้เรานั้นยังคงตัดสินใจถูกต้อง และไม่ทำให้เรื่องราวของนอกกายสูญเสียไปตามจิตใจเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นหนทางในการเป็นไปที่จะทำพาเราไปสู่จุดที่ดีขึ้นจากจตุสไดนี้ ก็คือหนทางของเกตและหนทางของมฤตยู หนทางของเกตนั้น ถ้าหาก เราช่วยเหลือคน มากๆ ซึ่งเราจะได้ช่วยเหลือคนอื่นแน่นอนใน เรื่องงาน ในเรื่องงานนี้เราจะมีความเกี่ยวข้องกับคนอื่น มีการทำงานแบบเสียเปล่า ก็คือทำแล้วอาจจะไม่ได้อะไร แต่แน่นอน การช่วยเหลือคน การทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะคาดหวังอะไรอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่าการทำบุญ นะครับ เพราะฉะนั้น การงานช่วยเราได้ ถ้าหากเราไม่หวังผลตอบแทน ความทุกข์ที่อยู่ในใจเราที่มันจะเกิดขึ้นนั้น ก็จะผ่านมันไปได้ ถ้าหากว่า ไปในเส้นทางการช่วยเหลือในเรื่องงานไม่รอด ก็ยังมีอีกหนทางหนึ่งก็คือหนทางของมฤตยู ซึ่งมฤตยูอยู่ในเรือนปัตตนิ แปลว่าเราจะ มีการพูดคุยกับ คนที่รักที่ชอบไปในเชิงของ ความ อำนาจที่มองไม่เห็นหรือความเป็นบุญเป็นกรรมอะไรต่อกัน เรื่องที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างเรากับคนที่เรารักนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ทั้งเราและเขาจะมีความเข้าใจ เราจะเข้าใจมันก็ต่อเมื่อ เรานั้นผ่าน เรื่องราวเหล่านั้นไปทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้อะไรก็ อยู่กับมันอย่างนั้นแล้วก็ อย่าไปสนใจว่าจริงๆแล้วเราจะต้องรู้อะไร นี่ก็คือหนทางของมฤตยู หนทางที่มันฟังดู ถ้าหากรวบรัดตัดตอนให้มันเป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆ ก็คือปลงนั่นเอง แต่ว่าการพูดว่าปลงเนี่ยมันเป็นคำพูดที่พูดง่าย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าเราจะ เข้าสู่ขั้นตอนหรือ process ของการปลงเนี่ย เราก็ต้องกลับไปฟังสิ่งยืดยาวที่เราอารัมภบทมานานแสนนานก่อนหน้านี้อยู่ดี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเตือนชาวราศีตุลไว้มากๆ เพราะฉะนั้นการงานช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆ กับคนรักคู่ครอง ก็ พยายามปลงพยายามละวางอะไรก็ตามที่เรายึดถือยึดติดไว้ต่อกัน ก็จะทำให้ เรื่องหนักอกหนักใจ ก็จะคลายไปได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเราได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ชาวราศีตุลจะเจอ รวมทั้งรายละเอียดการงานและความรัก ของชาวราศีตุลกันไปแล้วเนาะ ถ้าหากว่ามันฟังดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนฟังดูผ่านไปเลยเหมือนอาจารย์ไม่ได้พูดอะไรเนี่ย ก็รีแคปกันสักหน่อยแล้วกันว่า เราคิดมาก มีเรื่อง ทั้งคนรอบตัวคนที่เรารักและการงานนั้นน่ะเข้ามาประดังประเดถาโถมในชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรายึดการงานเป็นหลัก โดยที่ช่วงนี้อาจจะต้องทำแบบเสียเปล่าสักหน่อย จะต้องช่วยเหลือคนอื่น จะต้องทำไปแบบไม่หวังผลตอบแทน เป็นการทำบุญแบบหนึ่ง หรือ การปลงกับคนใกล้ชิดคนสนิทคู่ครอง การละวางในสิ่งที่ มันเกินเลยเถิดจาก สิ่งที่มันควรจะเป็นของเราไป ละวางสิ่งเหล่านั้นไปเสีย ก็จะทำให้เรื่องหนักอกหนักใจนี้ เราสามารถผ่านพ้นมันไปได้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายอ่ะเรามาดูการเงินของชาวราศีตุลกันสักหน่อยดีกว่า ในเรื่องเกี่ยวกับร่างกายจิตใจอะไรพวกนี้ผ่านกันไปแล้วมาดูเรื่องทรัพย์สินสิ่งติดตัวกัน เนื่องจากเราไม่มีดาวอยู่ในเรือนกระดุมพระช่วงนี้ ชาวราศีตุลนั้นเจ้าเรือนเกษตรบดีของช่องกระดุมพระนั้น ก็คือดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารณตอนนี้ จรไปอยู่ ในเรือนวินาศะ ในช่องวินาศะนั้นทายแบบพื้นๆก็คงจะต้องเกิดความเสียหายทางการเงิน แต่ว่าเมื่อเรามาดูให้ดีนั้น มันเป็นตรีโกณ ที่มีดาวเสาร์และดาวราหูมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเสาร์ก็เดินวิปริตอย่างที่เราเคยบอกกันไป เพราะฉะนั้นมันเป็นก๊กโจรแตก กลายเป็นว่า เรื่องที่เป็นความเสียหายที่มันควรจะเกิดขึ้นกับใครต่อใครนั้น มันกลับมาไม่เกิดกับชาวราศีตุล เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็เรียกได้ว่า เรามองเรามีความระแวงถึงสิ่งที่มันอาจจะเสียหายได้ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เกิด หรือเกิดอยู่กับทรัพย์สินที่อยู่ไกลโพ้นของคนอื่นคนไกลไกลมากๆ ก็ เรียกได้ว่าสุดท้ายก็ไม่เกิดกับเราอยู่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แม้ว่าเราจะระแวงเรื่องนี้ก็สามารถวางใจไปได้เปราะหนึ่งนั่นเองเนาะ สำหรับชาวราศีตุลก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูชาวราศีพิจิกกันนะครับ ชาวราศีพิจิกนั้น ไม่มีดาวจรทับลัคนา เพราะฉะนั้นดูเจ้าเรือนเกษตรบดีก็คืออังคาร ดาวอังคารนั้นจรไปอยู่ในช่องลาภะอ่าเป็นช่องโยกหลังพอดี เพราะฉะนั้น ชาวราศีพิจิกนั้นกำลังมุ่งหน้าเข้าหาความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นมันจะสำเร็จจริงหรือเปล่าล่ะ มันเป็นตรีโกณอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้เลยว่าก๊กโจรมันแตก เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เรา มุ่งหาหรือมุ่งเน้นในช่วงนี้นั้น เกิดความเสียหาย ยิ่งถ้าหากเป็นเรื่องที่เรา คิดว่า มันเหมือนถูกหวย เหมือนหยุดดังเป็นผู้แตกได้เงินเหมือนถูกหวยการงานพุ่งพรวดอะไรประมาณนั้น ความสำเร็จประเภทนี้นำพาความเสียหายมามากกว่า จริงๆแล้ว ในจุดที่เราอยู่นะตอนนี้แม้ว่าเรากำลังจะมุ่งเข้าหาความสำเร็จ แต่ ถ้าหากเราได้รับคำพยากรณ์นี้ไปแล้ว ก็ขอให้เบรก มันไว้สักหน่อยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเส้นทางข้างหน้านั้นมันจะเกิดความเสียหาย เราก็ไม่ควรจะเข้าไปหามันตั้งแต่แรก ไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดในเรื่องอื่นกันดีกว่า เรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนั้น มีดาว จรอยู่ในเรือนกัมมะไหมอ่าที่ราศีสิงห์ไม่มีดาวจร เพราะฉะนั้นเรามาดูเจ้าเรือนเกษตรบดีก็คือดาวอาทิตย์ ที่ ไปอยู่ในช่องลาภะเช่นเดียวกับ ดาวอังคารที่เป็นบ่งบอกถึงตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นเราใฝ่หาความสำเร็จ และการงานก็ ดูมีท่าทีดูมีวี่แววว่าจะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนอะไรที่มันเป็นเรื่องความสำเร็จเนี่ย ต้องระวังให้ดีอย่างที่บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นการงานก็ได้รับอิทธิพล มาจากก๊กโจรแตกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำแล้วมันสำเร็จเอง หรือเป็นหน้าที่ที่เราถูกใช้ไปกระทำนั้น ต้องระวังให้มากว่า ความวู่วาม ความด่วนตัดสินใจจะทำให้เกิดความเสียหายกับเราได้นั่นเองนะครับ การโกงหรือการฉ้อฉลอะไรต่างๆจะถูกจับได้ นะครับ สุดท้าย อ้อ เราคงจะต้องดูเรื่องความรักกันสักหน่อยเนาะ ด้วยความที่ความรักนั้นก็อยู่ในตรีโกณเช่นเดียวกัน เพราะว่าเวลาเราดูความรักเราก็ดูเรือนปัตตนิ เรือนปัตตนินั้นมีดาวราหูอยู่ แปลว่ามีความหลงไหลได้ปลื้ม โดยปกติก็จะเป็นเช่นนั้น แต่ณตอนนี้มันก็มีก๊กโจรแตก ความหลงไหลได้ปลื้มนั้นอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจความสำคัญของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของชาวราศีพิจิกนั้น สิ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือ ความวู่วามของตัวเอง ความใจกล้าใจถึงที่เรามีความรู้สึกอยากจะใช้มัน แต่ อย่าได้ใช้มันเชียว เพราะว่ามันนำพาความเสียหาย มามากกว่าเรื่องดีๆนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิก ทั้งเรื่องความรัก การงาน ตัวเองก็เป็นเช่นนี้ และสุดท้าย เรามาดูเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปบ้างสักหน่อยดีกว่า การเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในเรือนกดุมภะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเจ้าเรือนเกษตรบดีกัน เจ้าเรือนเกษตรบดีก็คือดาวพฤหัส พฤหัสเดินมนอยู่ เดินวิปริต อยู่ในภพพันธุ อีกทั้งยังโยกด้วยมฤตยู พฤหัสเดิมทีก็ตามครรลองคองธรรมอยู่แล้ว เดินมนก็เป็นการจัด จัดสรรทรัพย์สินเก่าๆของตัวเอง ไปเจอมฤตยูก็กับคนเก่าๆกับคนที่เป็นบรรพบุรุษอะไรพวกนี้ด้วย อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นการเงินของเราในช่วงนี้มีความลึกลับซับซ้อน เพราะว่ามันมองไม่เห็นปลายทาง เรื่องยากๆจึงจะได้เงิน และเรื่องง่ายๆไม่มีผลอะไรตอบแทนสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินนี่เป็นคนละเรื่องกับเรื่องอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่สำคัญ กว่าเงินก็คือ เราก็ต้องเอาตัวเองให้รอด แล้วก็ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย คือความวู่วามเนี่ยมันแล้วแต่เหตุที่เราไปสร้างด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเพราะว่าความวู่วามเมื่อเราขับรถ มันก็เป็นการขับรถซิ่ง มันก็จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ แต่ถ้าหากความวู่วามที่อ่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับการซื้อขาย การซื้อขายล็อตใหญ่แล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นมา มันก็เป็นการเสียหายต่อเงินมากๆ ซึ่งมันแล้วแต่ว่ามันไปกระทบเรื่องอะไรต่อเรา ซึ่งตอนนี้กระทบ สู่ เรางานของเราและคนที่เรารัก นั่นเองนะครับ ก็ต้องระวังคนเหล่านี้ ไม่ใช่หมายถึงว่าระวังคนเหล่านี้มาทำร้ายเรานะ ต้องระวังคนเหล่านี้จะเสียหาย ซึ่งมันจะชิ่งผลกระทบ มาหาเราด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ฟังดูไม่ค่อยมีข้อสรุปและเป็นคำทำนายยาวๆเนาะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนั้นแหละครับ ชีวิตเราเนี่ยมัน มันค่อยๆดำเนินไปเนี่ยเป็นวินาทีเป็นวันเป็นเดือนปีเป็นชั่วโมงเนี่ย เรื่องราวของมันเนี่ยค่อยๆเป็นไปแบบที่ร่างกายเราไม่เคยสรุปว่า เอ้ย วันนี้เราไปเจออะไรมา ไม่สามารถสรุปได้ภายในประโยคเดียว เพราะว่าชีวิตคนเนี่ยมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆ ฟังคำพยากรณ์แล้วค่อยๆซึมซับมันลงไป มันจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน แล้วทำให้เราตัดสินใจณขณะนั้นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้สำหรับทั้งชาวราศีตุลและชาวราศีพิจิกนะครับ ก็แต่ละคนถ้ามีเรื่อง ข้อสงสัยใดๆก็ตาม ก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามหรือบอกเล่ากันไว้ได้ ทั้งใน YouTube และทาง Facebook นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สำหรับราศีธนูและราศีมังกรเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ